สวัสดีค่ะ ชื่อ Darin วิมลกาญจนาค่ะ วันนี้จะมา present ในหัวข้อเรื่องจิตวิทยาในการเข้าใจมนุษย์ค่ะ หัวข้อแรกนะคะ จิตวิทยาพัฒนาการในแต่ละช่วงวัยนะคะ ระดับที่ 1 ช่วงที่0-6 ปี สะท้อนถึงความรู้สึก มีความไว้ใจ เริ่มมีความสนุก มีความปลอดภัย ความรัก มีอิสระการเคลื่อนไหว เรียนรู้ได้ ปรับตัวได้ จิตสามารถรับรู้รอบตัวได้ เรียนรู้ผ่านการสัมผัสกล้ามเนื้อ แตะ ลอง ชิม ดม เช่น จินตนาการว่าเรากินน้ำส้มเปรี้ยวแล้วเรารู้สึกเปรี้ยวนะคะ แล้วก็เป็นวัยที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวและเพื่อน แล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งของค่ะ ระดับที่2นะคะ อายุ 6-12 ปีนะคะ เริ่มต้นช่วยเหลือตัวเอง วัยรุ่นตอนต้นสร้างความมั่นใจให้กับเขา ยอมรับตัวเองให้ได้ ต้องการอิสระ คิดและตอบตัวเองได้ อยากค้นคว้า อยากทำกิจกรรม อยากเริ่มห่างจากครอบครัว มีความมั่นใจมากขึ้น มีความสงสัย อยากรู้อยากเห็น มีความคิดเป็นของตัวเอง มีความจินตนาการมากขึ้น วัยนี้เริ่มรักเพื่อน เริ่มมีเหตุผล เช่น หุ่นยนต์ผู้หญิง มีการสร้างบ้านออกแบบชุด ไม่ควรตีกรอบความคิดให้เด็กวัยนี้ค่ะ ต่อมาระดับที่3นะคะ อายุ 12-18 ปีนะคะ คุณสมบัติ ช่วงวัยรุ่นตอนกลาง การเป็นอยู่ที่ดีของสังคม มีจุดยืนในของตัวเอง เริ่มเข้าใจอารมณ์ความรู้สึก เช่น มีการแคร์เพื่อน โหยหา ต้องการอิสระของสังคม หรือต้องการเป็นที่ยอมรับนั่นเองค่ะ มีความอ่อนไหว มีความเปรียบเทียบเรื่องหน้าตา จะแคร์เพื่อนมากกว่าครอบครัว พัฒนาการร่างกายที่ชัดเจน มีโตเร็ว สูงเร็ว เริ่มเรียนรู้ปฏิสัมพันธ์คนในครอบครัวค่ะ กับคนแปลกหน้า บางคนก็ปรับตัวเข้าสังคมไม่ได้ เป้าหมายวัยนี้นะคะ ก็จะมีการดูแลตัวเอง take care คนที่เรารัก อิสระหางานเองได้ จะดูโตเป็นผู้ใหญ่ และไม่ค่อยฟังผู้ใหญ่ค่ะ เป็นต้น ต่อมานะคะ ระดับที่4นะคะ อายุ 18 ปีถึง 24 ปี อายุ 18 ถึง 24 ปีค่ะ ขอโทษค่ะ การเคารพในการตัดสินใจให้เกียรติเขา ทำให้เขาพัฒนาตัวเองว่าอันไหนไม่ดี ให้ความสำคัญในการอธิบาย ต้องมีเหตุและผล เด็กก็จะไม่เชื่อ ต้องมีองค์ความรู้ ต้องแชร์ประสบการณ์ พยายาม present ความสามารถเป็นที่ยอมรับ มีการสำรวจความต้องการในสังคมว่าเป็นยังไง มีเป้าหมาย มีความรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองทำ การยอมรับด้วยเหตุและผล มีอิสระทางการเงิน ชอบท่องเที่ยว ชอบซื้อ ชอบลงทุน แล้วก็เริ่มมีความต้องการให้คนอื่นเห็นคุณค่าค่ะ เรียนรู้หาเป้าหมายในชีวิต แล้วก็ระดับที่5นะคะ อายุ 24 ถึง 33 <laughs> อายุ 24 ถึง 35 ปีนะคะ วัยผู้ใหญ่ตอนต้นหรือวัยฉกรรจ์ มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในวัยผู้ใหญ่ตอนต้นก็คือ มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย มีความเจริญเติบโต การเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมและการงานค่ะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางสติปัญญา นะคะ ต่อไประนาบที่ 6 นะคะ วัยผู้ใหญ่ตอนกลางหรือว่าวัยกลางคนนะคะ อายุ 35-60 ปี มีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในวัยผู้ใหญ่นะคะ ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย การเคลื่อนไหวทางด้านกล้ามเนื้อทำงานช้าลง และ กำลังเริ่มน้อยลง มีการเหนื่อยง่าย ประสาทสัมผัสต่างๆ รับรู้ช้าค่ะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ เนื่องจาก บุคคลวัยนี้มีความกังวลใจ ในด้านสุขภาพที่เปลี่ยนไป และยังเป็นห่วงการงานในหน้าที่ ความรับผิดชอบของตัวเองค่ะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม ในเรื่องของการงาน คนที่อยู่ในวัยกลางคนมักจะประสบความสำเร็จ ได้ในด้านอาชีพค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านสติปัญญาหรือความจำลดลงค่ะ ต่อไปหัวข้อที่ 2 นะคะ จิตวิทยาทางด้านภาษาการสื่อสารค่ะ การส่งสารเพื่อเปลี่ยนแปลงเจตคติ ความเชื่อและพฤติกรรมของคนหรือกลุ่ม เป็นการสื่อสารให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการรับรู้ อารมณ์ ความรู้สึก โดยผู้สื่อสารต้องพิจารณาถึงวัตถุประสงค์ในการโน้มน้าวใจ กระบวนการโน้มน้าวใจและข้อจำกัด โดยต้องมีองค์ประกอบคือ ความน่าเชื่อถือของผู้ส่งสาร การเป็นเหตุและผลการใช้อารมณ์ และความรู้สึก 3 นะคะ หัวข้อที่ 3 คือจิตวิทยาการชี้แนะคำปรึกษา การชี้แนวทางหรือการชี้ช่องทางเพื่อให้บุคคลแต่ละคนเนี่ยรู้จักตนเองอย่างดี แล้วก็หัวข้อที่ 4 นะคะ จิตวิทยาทางด้านร่างกาย การศึกษาการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ ตลอดช่วงอายุในระยะแรกนั้นเน้นศึกษาไปทางทารกและเด็กค่ะ ระยะเวลาต่อมาจึงได้ขยายไปศึกษาวัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ วัยสูงอายุ และตลอดถึงชีวิตค่ะ ต่อไปหัวข้อที่ 5 นะคะ จิตวิทยาทางด้านพฤติกรรมนะคะ